สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายมอนจะมาบอกเล่านะคะ ในการ เอ่อทำไลฟ์สดให้เป็นคลิป on demand เนาะค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่จุดไข่ปลาสามจุดบนไลฟ์สดค่ะ ด้านขวามือด้านบนค่ะ อันที่สองนะคะ ไปตรงที่แก้ไขโพสต์ค่ะ อันที่สามนะคะ เอ่อเข้าไปตั้งชื่อเกี่ยวกับไลฟ์สดนะคะ พิมพ์หัวข้อตรงเอ่อคุณกำลังคิดอะไรอยู่ตรงสื่อสื่อด้านบนที่เราตั้งชื่อหรือแก้ไขข้อความนะคะพิพิมพ์ข้อความเกี่ยวกับไลฟ์สดที่เราเว้าถึงค่ะ อันที่สี่กดโพสต์ค่ะเพื่อนๆ ง่ายนิดเดียวทำแบบนี้ไลฟ์สดของเราก็จะกลายเป็นคลิป on demand ค่ะเพื่อนๆไลฟ์สดก็จะบ่หายนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เอ่อยิงนก ทีเดียวได้คลิปสามคลิปค่ะ ก็คือหนึ่งได้ไลฟ์สดค่ะสองได้คลิป on demand ค่ะสามสามารถกดไลฟ์สดให้เป็นคลิปเรียวทำไลฟ์สด ให้เป็นคลิปเรียวได้โดยการตัดต่อค่ะ ตัดต่อให้เป็นคลิปเรียวนะคะ ลองไปทำเบิ่งค่ะเพื่อนๆ